โดนสบประมาท โดนเหยียบย่ำ วันนี้ลั่นถ้วยแชมป์โลกให้โลกจำ ในค่ำคืนที่ทั่วทั้งโลกจับตาชื่อของเชลซีปรากฏเคียงกับข้างสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงในนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลสโมสรโลก มันคือเวทีที่เต็มไปด้วยเกียรติยศประวัติศาสตร์และความคาดหวังระดับสูงสุด แต่หากถามคนดูทั้งโลกในวันนั้นว่าใครจะชนะเนี่ย เสียงตอบรับจากทั่วสารทิศเนี่ยแทบจะเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเปแอสเช ฝั่งหนึ่งคือทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป ฝั่งนั้นมีนักเตะระดับโลก มีดีกรี ค่าตัวมีรางวัล มีสปอตไลท์ ทีมที่ถูกขนานนามว่าแชมป์ยุโรปแห่งศตวรรษ ทีมที่แฟนบอลทั้งโลกนั้นยอมรับ ทีมที่ถูกสร้างมาเพื่อคว้าทุกแชมป์ แต่ฝั่งตรงข้ามก็คือเชลซีเนี่ยที่เพิ่งได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกถ้วยยุโรปที่เล็กที่สุดในสายตาใครหลายคน ทีมที่เพิ่งล้มลุกคลุกคลานในฤดูกาลที่ผ่านมา ทีมที่ยังอยู่ระหว่างการสร้าง นักเตะดาวรุ่งเกือบทั้งทีม ไร้แข้งบัลลงดอร์ไร้แข้งทีมยอดเยี่ยม ไร้แม้กระทั่งความคาดหวังในสายตาสื่อบางสำนัก เปแอสเชคือนิยามของความพร้อม เชลซียังคงเป็นคำว่ายังไม่พอ ทีมหนึ่งไร้เทียมทานในสายตาโลก อีกทีมมาตรฐานยังขึ้นขึ้นลงลง ทีมหนึ่งเดินมาด้วยถนนที่เต็มไปด้วยไฟและคนจับตามอง อีกทีมเนี่ยถูกหาว่ามาถึงเพราะเจอเส้นทางที่ง่ายกว่า ทีมหนึ่งเดินเข้าสู่สนามด้วยเสียงตะโกน อีกทีมเดินเข้ามาด้วยเสียงหัวเราะจากคนดูถูก เพราะเขาพูดว่ายังไงเชลซีก็แพ้ นี่มันเกินตัว เดี๋ยวก็โดนยิงเละ บางคนก็แอบภาวนาให้จบเร็วๆจะได้ไม่ขายขี้หน้า แต่พวกเขาลืมไปว่านี่คือเชลซี ทีมที่ต่อให้โดนสาปแช่งสักกี่รอบก็ยังยืนขึ้น ยังกลับมา ยังไม่เคยยอมแพ้ ยังไม่เคยปล่อยให้คำดูถูกนั้นกลายเป็นคำสั่ง พวกเขาลงสนามด้วยหัวใจนักสู้ ไม่มีชื่อเสียง มีแค่ยางลบในมือ พร้อมลบทุกคำสบประมาทให้หายไปจากแผ่นกระดาษแห่งโชคชะตา เสียงนกหวีดเริ่มต้นเกมดังขึ้น สนามถูกแบ่งเป็นสองส่วน แต่หัวใจของเชลซีรวมกันเป็นหนึ่ง ไม่มีใครห่วงสถิติ ไม่มีใครนับจำนวนผู้ติดตามในโซเชียล พวกเขาวิ่ง กัด ตัดเกม ทุ่มสุดตัวในทุกจังหวะ แนวรุกวิ่งไม่มีหมด แนวรับบังทุกลูกเหมือนกำแพงหิน กองกลางยืนลุยเหมือนคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย เขาเล่นเหมือนนี่คือเกมสุดท้ายในชีวิต เหมือนวันนี้คือเวทีเดียวที่จะแสดงให้โลกเห็นว่าเชลซีนั้นไม่ใช่ตัวประกอบในหนังเรื่องนี้ จังหวะสวนกลับครั้งแล้วครั้งเล่า เกมเพรสซิ่งบีบจนเปแอสเชเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงแฟนบอลเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จากกองเชียร์น้อยนิดกลายเป็นคลื่นสีน้ำเงินทั้งสนาม และแล้วประตูชัยก็มาถึงไม่ใช่แค่ลูกยิงที่ส่งบอลผ่านเส้นประตู แต่มันคือคำตอบจากทุกความอดทน คือเสียงที่ตะโกนใส่หน้าทุกคนที่เคยดูถูก คือจังหวะเดียวที่เปลี่ยนเสียงปามาสให้เงียบสนิท มันคือวินาทีที่โลกนั้นหยุดนิ่ง ก่อนระเบิดเสียงเฮที่ไม่ใช่แค่จากกองเชียร์แต่จากหัวใจของทุกคนที่เคยสู้แบบไร้คนเชื่อ คือลูกยิงที่บอกว่า ไม่ต้องดังก็มีศักดิ์ศรีที่จะยิ่งใหญ่ ไม่ต้องมีใครเชียร์ก็ล้มยักษ์ได้เหมือนกัน แล้วเสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้น นักเตะเชลซีหลายคนทรุดตัวลงกับพื้น ไม่ใช่เพราะเหนื่อยแต่เพราะแบกคำดูถูก ทั้งแรงกดดันทั้งความคาดหวังที่ไม่มีใครมอบให้ มาตลอดทั้งเส้นทาง วันนี้พวกเขาไม่ต้องอธิบายอะไรอีก ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องพิสูจน์ แค่ถ้วยแชมป์ตรงหน้าเนี่ย มันพูดทุกอย่างแล้ว ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่มันเกิดจากความทุ่มเท ความขยัน และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ในวันที่โลกหันหลังให้ เชลซีไม่ได้มาแค่เพื่อแข่งขัน แต่พวกเราเนี้ยมาเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า ไม่มีคำดูถูกคำไหนใหญ่เกินกว่าจิตใจของเรา จากทีมที่เคยถูกมองข้าม สู่ทีมที่ยืนหยัดเหนือทุกคำสบประมาท คืนนี้เชลซีคือราชาแห่งโลกฟุตบอล และเรื่องราวของพวกเรานั้นจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดกาล Come on เชลซีแชมป์โลกคือคำตอบของเรา